นี่นายพูน นายพูนเข้ามานี่หน่อยสิพูน กราบถวายบังคมพะยะค่ะ ขอเดชะพระอาชญาไม่พ้นเกล้า ข้าพุทธเจ้านายพูนก็กราบทูลบังคม ขอพระบรมบัญชาทุกร้อนพระทัย พระองค์ทรงตรัสมีพระดำรัสนั้นเล่าความถามหา กระผมพูนนายจะถวายชีวารับสั่งเถิดนา อย่าได้เกรงใจพะยะค่ะ
โอ้ วันนี้นายพูนมาเป็นบทเป็นกลอน
อันนี้ต้องเข้าใจ บางคนก็ชอบบทชอบกลอน บางคนก็ชอบจังหวะ ชอบทำนอง วันนี้ผมก็เลยมาพร้อมๆ กันเลยพะยะค่ะ
อ๋อ อย่างนั้นหรือนายพูน พะยะค่ะ ฉันอยากถามนายพูนสักหน่อยว่าปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ที่ทำให้ผู้หญิงเขาเครียด
ปัญหาที่ทำให้ผู้หญิงเขาเครียด
ใช่
โอ้ วันนี้เกล้ากระหม่อมเข้าไปเดิน อันในงานแก้บนนะครับ บ้านพี่มาหรือว่าพี่อรุณ จันยา ก็พบคนหญิงๆ หลายคนนั้น โดยเฉพาะคนแรกที่ผมเข้าไปพบ ใครอะ พี่แดงพะยะค่ะ พี่แดงไหน สวนี จันยา เจ้าภาพคนหนึ่งเหมือน ผมก็ไปถามพี่แดง พี่แดงหว่างนี้เติ้นเครียดเรื่องอะไรมั่งอะพี่แดง และพี่แดงว่าไง พี่แดงก็ว่าเครียดมั่งเวลาหน้าขึ้นกว่าทายาไม่หายพะยะค่ะ อ๋อ อย่างนั้นครับ คนที่สองแล้วเกล้ากระหม่อมไปพบ เจอใครอะ นู้น ยายแควด ยายนกเล็ก ยายนกเล็ก ครับ ยายนกเล็ก ยายนกเล็กไหนอะ แม่ครัวพะยะค่ะ อันนี้ก็ได้ถามยายนกเล็กว่าเติ้นเครียดเรื่องอะไรมั่งหว่างนี้ แล้วยายนกเล็กว่าไง แกว่าเครียดมั่งเวลาผัวจะไปติดนักร้อง ผัวจะไปติดแม่หม้ายได้แบบนั้น อ๋อ อย่างนั้นครับ อันคนที่สามแล้วผมไปพบ ใครอะ พรรคพวกเรา ใครอะ ดาวกระจายพะยะค่ะ ใครนะ ดาวกระจาย ยังไงอะ เมาไม่หยุดดีอะพะยะค่ะวันนี้ อ๋อ อย่างนั้นครับ อัน แล้วนายพูนนี่เคยกินเหล้าหรือเปล่า อ๋อ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยยอมรับว่าผมเคยกินเหล้าเก่ง แต่หว่างนี้พอได้รู้จักกับคนดีๆ อันนี้ผมก็เลยกลายเป็นคนดีไปเสียกัน รู้จักกับใครนายพูน นวดท่านอาจารย์หนังสมพร ส.สำเริงพะยะค่ะ อาจารย์สมพร ส.สำเริง อันนี้แกแหลงกับผมแหละวันเย็น แกพูดว่าไง แกว่าเหล้ามันกินได้พูนเออ แต่ว่ามันต้องเป็นจังหวะ ไม่ใช่ว่ากิน 24 ชั่วโมง อาจารย์สมพรแกแหลงว่า พูนเออ คนเรามันก็ให้เวลามา 24 ชั่วโมงเท่ากันทุกคน ไซที่ว่าคนเราถึงมีฐานะไม่เหมือน เพราะพวกเราใช้เวลา 24 ชั่วโมงไม่เป็น อันเพื่อนก็ใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการสร้างคุณประโยชน์ให้กับครอบครัว ทำนา ทำไร่ ทำธุรกิจต่างๆ แต่นี่แหละพวกเราใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการบาร์แม่หม้าย ในการนั่งบาร์ไก่ชน ในการนั่งเล่นนกกรงหัวจุก ในการนั่งเล่นไพ่ เราถึงไม่รวยเหมือนเพื่อนก็เพราะไร อันเพื่อนก็ทำธุรกิจต่างๆ นานาลุยหมดก็รวยเพราะไร อันอาจารย์สมพรขอร้องให้ผมเลิกเหล้า อันในวันนี้เป็นโอกาสดี ผมก็เลยมาขอร้องกับพรรคพวกว่าต่อไป อันนี้ผมจะเลิกเหล้า อันนั้นเลิกอบายมุขกันให้หมด ผมจะหันมาเล่นแต่อวัยวะเพียงอย่างเดียวพะยะค่ะ ใครบอกนายพูนอาจารย์จมพรมาปะนั้น นี่วันนี้ไล่คนบักพวกมากันกลักกลักกะลักกะลุยอันนั้นโดยเฉพาะทีมงานของคุณผีอรุณจันยาหรือว่าผีมา อันในเจ้าก้องธุรกิจตำหน้ากุ้งแต้วแต้วระนองแต้วแต้วกระเปือกจังอู้มัดพยากะอันนี้อย่างนั้นกลับมากันไล่คนวันนี้เรื่องกินเหล้ากันทั้งพี่มาแล้ววันนี้มอบจากบทเพลงเพลงอะไรสง่ายสุราพยากะสหายสุราครับอันนี้เพลงใหม่ล่าสุดในช่อง YouTube หนังศักดิ์เสรีศิลป์นะว่างนี้ที่ว่าดังขึ้นมาแล้วเพลงนี้ที่ว่านานแล้วของวงมาริวน่าของวงมาริวน่าครับแต่ว่าว่างนี้มาดังไม่แล้วอันนี้ผมก็เลยเขียนเนื้อใหม่ เขียนเนื้อใหม่แล้วเพลงนี้กับเขียนเนื้อใหม่แล้วกวักพี่น้องที่ยังเล่ไล่สดอยู่ในเฟซบุ๊กกันนะครับช่วยกันเล่ช่วยกันชมกันใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ตอนนี้วันนี้วันเดียวปล่อยไปกัน200,000ว่าวิวนะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆเอากว้างกันสักเพลงกับสหายสุราเวอร์ชันหนังตะลุงเอาลองดูนายพูนไปยังกะ เดี๋ยวร้องดีฉันให้รางวัลไปเล่ไปชมกันได้ในช่อง YouTube หมอไม้ที่ม่านไล่คนที่กำลังนั่งกินเหล้าอยู่กลางโรงหนัง บอกว่ายกตั้งพื้นตั้งเพียนมานั่งหน้าโรงหนังว่าพอได้โอ้กันมั่งเด้อใจอัน อ๋อตอนนี้เป็นยังไงบ้างประเทศของเราตอนนี้อ่อนที่ว่าลำบากมากบ้างพอตอนนี้โดยเฉพาะปัญหาด้านการเมืองว่างนี้ก็มีปัญหาอันนี้เรื่องข้าวน้องแตงโมว่างนี้ก็มีปัญหาแล้วก็เรื่องปัญหาซ้ำจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่ไหนยะลาปัตตานีนราธิวาสไปยัง เป็นปัญหายังไงนายพูนม่อมพอต้องก้าวใจว่างนี้แต้วแต้วจังหวัดยะลานอกจาก มีโรคระบาดแล้วยังมีโรคระเบิดกันไปยังไงอ๋ออย่างนั้นครับอัน โควิดก็ยังระเบิดก็ยังว่างนี้อยู่ยากแล้วม่อมพอจะไม่ว่าพระแต้วแต้วยะลากับพระแต้วแต้วตาเสนี่สวดไม่ใจเหมือนกันพระนี่สวดไม่เหมือนกันเลยพูดไม่เหมือนนี่ยกตัวอย่างพระแต้วนี้นะพระวัดองค์ปิยารามกับพระวัดใหญ่เตยนี่สวดเหมือนกันอ๋ออย่างนั้นครับถ้าเป็นพระแต้วแต้วยะลานี่สวดอีกแบบนึง อ๋ออย่างนั้นถ้าเป็นพระแถวแถวท่าแซะนี่เวลาสวดยังไงพูนถ้าเป็นพระแต้วแต้วท่าแซะเวลาเขาลาดหน้าชิ้นก็ว่าวันนี้เขาว่ายังไงมะยัง คืนนี้ละนั่งกระติ่งกับไม้ที่ยาสูบก็ห้าไม้ท่านได้ใช้คนว่ากล่องที่รายแต่จ้องซองก็ยังดีเหล้าแดงตามเมียส่งมาทีโรงนั่งท่าได้เหล้าแดงร้อยแรงชอบจังแซงส้มก็ได้รีเจนซี่ก็ดีพร้อมด้วยโซดาน้ำแกงด้วยที่ก็โลโกนี่ผมต้องการอะไรอ่ะพูนะ อะไรผมลองทวดเล่นุกๆเพื่อว่าผีมาได้ยินมั่งบรรยากาศ ใครก็ได้ผักพวกเรามาได้คนวันนี้ จริงหรือนายพูนกับใครก็ได้ผีติ๊กคนดีก็ได้ติ๊กคนดีไหนเจ้าก้องโรงงานน้ำมันพืชพยากาตับทิมใจโย อ๋อพี่ติ๊กคนดีครับหรือว่าพี่วิรัตก็ได้พี่แดงวีก็ได้หรือว่าพี่กุ้งก็ได้พี่กุ้งไหนเจ้าก้อง ร้านใกล้กลาทุเรียนไปอย่างกะอ๋ออย่างนั้นครับหรือว่าคนมีตังค์เพิ่มมาวันนี้เพื่อเสือเรากินมั่งจะได้ใจไม่ดีว่าไปอ๋ออย่างนั้นครับอัน
แล้วที่นายพูนบอกว่าพระจังหวัดยะลาในเวลาสวดสวดยังไงพูน
อ๋อวันก่อนเตียงแล้วมั่มพอผมไปกวางพระจังหวัดยะลาสวดแล้วผมร้องเลย
แล้วพระยะลาเวลาสวดสวดยังไงพูน
เนี่ยพระจังหวัดยะลาเวลาเขาว่ายะท่าก็ว่าแบบเนี้ย
เขาว่ายังไง
ยะถาวลีวหายะลาตานีผลิตมาเลระเบิดเพตายโหงราชาสัพเพนติโยเผาวัดมัดครูเผาโรงเรียนระเบิดร่างรถไฟเจือดก็พระยิงนายปล้นปืนในค่ายครูตายนายตายจ่าเพียนก็ยังตายตายยังเพพระวันตูเต
อะไรอะ
พูนพระจังหวัดยะลาไปยังไง อันนี้มัวตัวเม็ดประเทศเราว่างนี้
นี่นายพูน
ไปยังไง
ฉันเองอยากจะเล่าอะไรนายพูนฟังสักหน่อย
มั่มพอจะเล่าอะไรก็เล่ามาเลยมั่มพอ
คือว่าเมื่อประมาณ3 วันที่ผ่านมาฉันเองได้ฝันว่ามียักษ์ตัวหนึ่งมาจับฉันไป แล้วก็ควักเอาดวงเนตรดวงตาของฉันไปข้างหนึ่งด้วย ฉันอยากถามนายพูนว่าถ้าฝันแบบนี้แล้วมันจะเป็นฝันดีว่าฝันร้ายพูนพอจะเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าควันว่ายักษ์มาควักตาม่อมพอนี่เป็นเย้ยเป็นองค์ราชาตรงกาว แล้วยักษ์อันมากี่ตนไม่ทราบกับหนึ่งตนหนึ่งตนกะม่อมพอเจอบุกเลย919บ่ยักะ
ออกแล้ว
แต่ม่อมพอโรปลิวออกแล้ว
งวดนี้ฉันแพ้ 3,000 ด้วย
เอาลูกเอา นุกชิงบ้านเมืองนี่องค์ราชากันเล่นเว้ยเล่นเบอร์กันแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกันนายพูนนะฉันอยากให้นายพูนเดินทางไปบ้านของตาดุลพิชัย
ไอ้จากกระหม่อมเดินทางไปบ้านจันโอนพิชัย
ถูกต้อง ฉันอยากให้ตาดุลพิชัยมาทำนายความฝันของฉัน
ปยากาตาปนันจากระหม่อมตุลา
โชคดีนายพูน
ปยากะ แล้วเราก็ลืมตามมาบ้านจันโอนไปต่างน้อยนะกูไม่เสืบกันตายเลยทีนี้ มาแถวนี้แถวบ้านตาองค์แถวตำบลองเจริญเราก็ไม่เจอเคยมาแล้วนี้ปันนี้ว่าพบเคยตามคนนั้นเดี๋ยวได้ใจอันนี้ไปพบนั่งอาจารย์สมพรโซ่จำเรื่องก็ตามอาจารย์สมพรเลยว่ารู้จักบ้านจันรุ่นมั้งไหม อันนี้ไปพบนั่งอาจารย์สมเด็จละองค์สิ้นวันนี้ก็ไม้กำลังใจ ได้ตามเลยว่ารู้จักบ้านจันโอนพี่ชัยมั้งไหมเดี๋ยวได้ใจ พบเคยก็ได้ตามเพอนุ่นน้องแม่นสำรวมสิ้นก็มากันคืนนี้ไปตามเลยว่ารู้จักจันโอนพี่ชัยมั้งไหม พบเคยตามคนนั้นเดี๋ยวได้ใจ ยังเคยมั่งไม่รู้พระนุ เดินก้าวไปเลยบ้านปีมาเอ็นยังก็ไล่คน เดินไปเรื่อยๆพบเคยก็ตามคนนั้นกันไปเรื่อยๆต่อเดินใจ ไม่ไกลเลยพระนี้ ก้าวไปในครัวนู้ว่ากูจ้าไปนั้น เพื่อว่าพบเคยมั่งอ๋อนัวหนังเมาอยู่เต็มหมดพระนุ ใครวะ อยู่ช่วยจังอยู่ไกลๆพี่แดงเจ้าวันนี้จันยาเลยมันไม่วะ เล่นกลางว่าถ้าปนันจะเล่นตายเธอไม่เข้าใจหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ๋อเชื่อนั่นหรือจ้าเนี่ย
น้องนี่เหรอ
มันแหละ
น้องมีชื่อว่าแพนเค้กจ้ะ
ว้าวชื่อแพนเค้กใช่ด้วยทำไมถึงได้ชื่อภาษาอังกฤษ
ก็น้องเป็นเด็กกรุงเทพโดยกำเนิดนี่
อันนี้เด็กกรุงเทพโดยกำเนิด
ค่ะ
เกิดที่ไหน
ตาหงจ้ะ
ว้าว เด็กกรุงเทพโดยกำเนิดเกิดตาหงได้แล้วพี่ก็มีชื่อภาษาอังกฤษเหมือนกัน
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
โมเดสจ้า ชื่อจีนพี่ก็มีนะจ๊ะ
ชื่อจีนพี่ก็มีเหรอ
ชื่อจีนพี่ก็มี
ชื่อจีนพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจีนพี่มีชื่อว่าหวังฝันเจ้า จดไว้มั่งได้พี่จดเอาการรมผมไปจีบแม่ไม้ได้แล้ว
ชื่ออะไรนะ
หวังฝันเจ้า
น้องก็มีชื่อจีนเหมือนกัน
น้องชื่ออะไร
เจ้าอย่าหวัง
ว้าว เราบอกเสียก่อนพี่จอดตรงนั้นไม่ได้พ้น เอาแล้วกูแล้วน้องมีชื่อภาษาไทยไหมจ๊ะ
มีสิ
ชื่ออะไรชื่อภาษาไทย
ชื่ออมราจ้ะ
อมราชื่อคล้องกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อัมพาตจ้า แม่เดินไม่ได้ฟังพลนะกูเดินไม่ได้แต่เท่ขี้เยี่ยวไอ้เพื่อนเทมันแล้วอมราจ้า
ว่าไงอ่ะ
ยังโสดหรือเปล่าเนี่ย
โสดสิ
โสดขนาดไหนอ่ะ
รู้ไว้ด้วยนะว่าน้องนี่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายค่ะ
ว้าวเหมาะสมกับพี่เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว น่าชวนไปบวชวัดหงส์ปิยารามเหลือเกิน แก้ๆตรงนี้
นี่ถามหน่อยเหอะ
อะไรอ่ะ
มีลูกมีเมียไหม
โอ้ไม่มี
ชื่ออะไรอ่ะ
พี่พูน
ชื่อปูน
นั่นแหละมันแหละไปอยู่กับพี่ไหม
อะไรนะ
ไปอยู่กับพี่ไหม
จะบ้าเหรอเจอกันครั้งแรกก็ชวนไปอยู่ซะแล้ว
แต่เธอไปอยู่กับพี่นะพี่จะสัญญาต่อหน้าเธอเลยว่าพี่จะไม่ให้เธอทำอะไรเลยแล้วพี่เองก็จะไม่ทำอะไรเช่นเดียวกันและที่ว่าเราสองคนจะหาอะไรแตกเลือด
บ้า
อมราจ๋า
ว่าไงอ่ะ
เธอรู้ตัวไหมว่าตั้งแต่พี่เห็นหน้าเธอน่ะตีนพี่พลิกเมียไปข้างหนึ่งแล้ว
ทำไมถึงได้ตีนพลิกเมีย
ก็เพราะว่าพี่ตกหลุมรักเธอไง คมเว้ยคมเว้ย
นี่ถามหน่อยเหอะ
ถามอะไร
มีลูกมีเมียไหม
ไม่มี
แน่ใจ
แน่ใจ
สาบานได้ไหม
อย่าว่าแต่สาบานเลยบทก็ยังได้
อะไรอะบท
พี่แต่สาบานเลยหนู
ไหนลองสาบานดูสิ
พี่พูนคนนี้ขอสาบานต่อหน้าเธอเลยว่าพี่พูนคนนี้ไม่เคยมีเมียไม่เคยมีลูกป้า แม่ใจมาตามมารับบ้านไป ไปพอไปได้อะไป เชียงเคยว่าคุณยังกู
ผู้ชายโกหกหลอกลวงหลอกลวงหลอกลวง
ไม่จะไปอย่างเดียวเย็ดแม่มตดใส่หมูกไว้ด้วย เสียงใช้ได้แต่กลิ่นต้องปรับปรุงเย็ดแม่มเหม็นแค่ตาย เอา ว่าเปลือยเบา ก็โดนกับผมจำคนผิดคิดว่าพอผมกับ
เอาลูกเอา เด็กแม่มต้องตบลงโปรกูกันเนี่ย
มาเจอเบามาแลนั่งกูเลย
แรงเพราะเว้ย
เจอไรนี่เด็กชายเด่นเต็ด
อ๋อเด็กชายเด่นเต็ด
นั่นเลย
แล้วมากี่คนนะ
นุ่ยมาคนเดียวกับน้อง
กว่างอยากจังเว้ย แล้วมารถไร
นุ่ยเดินมากับรถเครื่อง
หัน กินข้าวแล้วไหม
กินแล้ว
กินกับอะไร
กินกับแม่
กินกับแม่ ก็ตามมากินกับข้าวเลย
กุ้งตำ
อ๋อกุ้งต้ม
อันนี้
อ๋อมาตัน
แล้วลุงฟังเพลงนุ่ยละไหมอ่ะ
เพลงอะไรแล้ว
เรียนออนไลน์ของเด็กชายเด่นเต็ดเนี่ยผมร้องเอาไว้ในช่อง YouTube บางนี่ก็เล่เป็นล้านนู่
ร้องเป็นผู้ดาวเรียนออนไลน์ไม่ย้อนได้กว้างกู
ว่างนี่คือว่าก็เรียนออนไลน์เพ่ในยุคโควิดนั้น
หัน ได้ลงเรียนที่โรงไอ้กว้างไอ้ปอลุงกว้างเดี๋ยวใจลุงให้สัก20
ได้ ดีใจแล้วนะยุคโควิดโรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสายตอนเช้าได้นอนตื่นสายครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ใบงานให้แม่ทำให้ใบงานให้แม่ทำให้เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเองเขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเองวันๆจับแต่โทรศัพท์ตื่นปุ๊บจับปั๊บละตีป้อมนักเลงเสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลงเสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลงเต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเอามาให้หรอก ปลายภาคเราก็สอบตก ปลายภาคเราก็สอบตกทำหน้าฉักถอกเราไปจอกครูทำหน้าฉักถอกเราไปจอกครูเว้วเว้ว
ร้อยราววันร้อยราววัน
มาดังนี่ว่างนี่คนเล่เป็นล้าน
ชื่อเพลงอะไรก็
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์
อันเลยที่ว่างนี่หนุ่ยทำเพลงไม่หลาว cover featuring กับแม่
ว้า featuring กับแม่
อันเลยแม่ลองตอนหนุ่ยลองตอนซึ่งวันนี้แม่ไม่มาหนุ่ยลองเอง
เพลงไร
ใบเกรดออนไลน์
ใบเกรดออนไลน์
อันนี้เห็นละไหมช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เกรดออกเล็กเดือนก่อนนี่แหละไหมว่าคนโพสกันเต็มเม็ดใบเกรดว่าโชว์ใบเกรดโลกว่าได้เกรดที่ทุกคน
อัน
อันแล้วก็เลยเขียนเป็นเพลงชื่อใบเกรดออนไลน์
ลองปลือแล้ว
ใกล้ๆกันในเพลงเล็กเดียววัน
อัน ได้ลงเลยที่
เปิดดูเรื่องราวในเฟซลงใบเกรดเพื่อมาอวดกัน เปิดดูเรื่องราวในเฟซลงใบเกรดเพื่อมาอวดกันลูกเราเรียนเก่งเข้ากัน ลูกเราเรียนเก่งเข้ากันเทอมนี้นั้นบายใจบายใจเทอมนี้นั้นบายใจบายใจภาษาไทยวิทย์และคณิตภาษาอังกฤษและสังคมจัดไป
เกรด 4 เกรดดีกว่าใคร เกรด 4 เกรดดีกว่าใคร สบายใจลูกเรียนออนไลน์ สบายใจลูกเรียนออนไลน์
ใบงานที่ครูให้มา อย่าลืมว่าแม่นั้นทำให้
ข้อสอบคำตอบยังไว ข้อสอบคำตอบยังไว
แม่เปิดใน Google ทั้งเพ แม่เปิดใน Google ทั้งเพ ใบเกรดแม่ภูมิใจจัง คะแนนสุดปังแม่ทำเองเพ
โพสต์เฟซภูมิใจโคตรเท่ โพสต์เฟซภูมิใจโคตรเท่ แม่ทำเองเพ บายใจ บายใจ แม่ทำเองเพ บายใจ บายใจ แววแวว
โว้ย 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 มาต้านจริงเจออะไรก็
เด็กชายเดือน 7
อ๋อ เด็กชายเดือน 7
อันนี้
นี่นุ้ยโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักการเมือง
อยากเป็นนักการเมือง
เออ แต่ว่าแม่ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ใช่
จี้ข่มขืนเด็กอีตายโหง
โอ้ หนุกจริงคิดว่า
แล้วอยากเป็นอะไร อยากเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นกำนัน
อยากเป็นกำนัน
อันนี้
เป็นได้นุ้ย กำนันมันต้องมีการเลือกตั้ง มีต้องสมัคร มีต้องพรรคพวก เรามีความรู้
ไม่ต้องมีพรรคพวก ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องมีความรู้
แล้วเป็นพรือกำนัน
ไปห้างโลตัสซื้อของครบ 3,000 แล้วคุณจะได้รับบัตรกำนันฟรีหนึ่งใบ
คนละกำนันกันแล้ว ไป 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 ไป